สวัสดีทุกท่านนะครับ แม้ว่าช่วงโควิดในช่วงนี้นะครับจะ มีประเด็นอยู่หลายประเด็นก็ตาม แต่ว่าตัวท่านเองนั้นยังคงต้องป้องกันตัวเองนะครับ โดยใช้ผ้าปิดปากอยู่เสมอเมื่อออกไปในพื้นที่สาธารณะนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วย รายการสร้างบ้านแปลงเมืองก็มาเจอกันอีกครับ โดยเฉพาะยิ่งผมนายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนายกเทศมนตรีของท่านที่จะมาคุยกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนครอุดรธานี แต่ก่อนอื่นครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ วันอาทิตย์นี้ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้ท่านนั้นเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบ้านเมือง และได้ตัวแทนที่ดี คนใกล้ชิด คนรู้จัก และก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนของท่านในการผลักดันนำงบประมาณต่างๆของสภา อบจ.นะครับ ให้มาลงในพื้นที่ของเราเพื่อพัฒนากันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมนะครับ ยี่สิบ ธันวาคมนี้วันอาทิตย์ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันครับ เอาละครับในส่วนของเทศบาลนครอุดรธานีวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองครั้งใหญ่ เพื่อที่จะรองรับในอนาคต แล้วก็อย่างที่ทุกท่านอาจจะทราบหรือยังไม่ทราบก็ว่าตอนนี้ครับ อุดรธานีเราเป็น ไมซ์ซิตี้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าทางหน่วยงาน ทีเซปหรือว่าสสปนนั้นนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานองค์กรที่จะคัดเลือกจังหวัดต่างๆครับที่จะ เข้าไปสู่ในเรื่องของ ไมซ์ซิตี้ ซึ่งตรงนี้เองนั้นจะทำให้ ความคึกคักของการจัดนิทรรศการ การประชุมที่เป็นระดับนานาชาติ หรือการประชุมต่างๆนั้นจะเกิดขึ้นในจังหวัดอุดรธานีมากขึ้นกว่าเดิมทำให้เศรษฐกิจต่างๆ และการหมุนเวียนต่างๆนั้นดีขึ้นกว่าเดิมครับ ก็เป็นเรื่องของข่าวดีของจังหวัดอุดรธานีของเรา และส่วนหนึ่งก็คือในเขตเทศบาลนครอุดรธานีที่จะต้องรองรับนะครับ ทั้งคนที่เข้ามาประชุม แล้วก็ในส่วนของการจัดประชุมต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทั้งโรงแรมเศรษฐกิจการค้าร้านอาหารต่างๆนั้นก็คึกคักมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนกับเมืองต่างๆที่เป็นเมืองที่ทันสมัยและเมืองชั้นนำในจังในประเทศไทยนะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งที่เป็นข่าวดีของจังหวัดอุดรธานี เอาละครับ พอผมมาพูดถึงเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองครั้งใหญ่เนี่ยของอุดรธานีของเรา ซึ่งผมคิดว่าภายในระยะ สี่ ปีนั้นท่านจะเห็นหน้าเห็นหลังเลยครับว่าอุดรธานีจะเปลี่ยนไปมาก โดยช่องยิ่งในเรื่องของโครงการขนาดใหญ่ๆครับที่เราได้รับงบประมาณจากส่วนกลาง ซึ่งต้องบอกว่าครับทางเทศบาลเองนั้นก็พยายามผลักดันที่จะเอาเม็ดเงินงบประมาณนะครับจากส่วนกลางนั้น เข้ามาลงในเขตเทศบาลนครอุดรธานี เพราะว่า ในแต่ละเมืองต่างๆนั้นก็จะมีการวิ่งไปของงบประมาณเช่นเดียวกันครับไม่ต่างกันจากทุกๆเมืองเพียงแต่ว่าศักยภาพของเมืองและการที่จะเข้าไปในการขอนั้นจะมีความชัดเจนหรือว่าได้ประโยชน์เพื่อให้เป็นภาพรวมของเมืองรวมทั้งสะท้อนไปถึงนะครับภูมิภาคและก็ประเทศได้อย่างไรนั่นคือสิ่งสำคัญที่ทางฝ่ายของผู้บริหารนั้นจำเป็นที่ต้องไปผลักดันนำงบประมาณนะครับจากส่วนกลางเข้ามาสิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยเราพูดถึงหลายๆโครงการครับที่เกิดขึ้นทั้งในเรื่องของงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นองค์กรหรือว่ากรมที่ดูแลรับผิดชอบท้องถิ่นโดยตรงหรือแม้แต่ในเรื่องของกรมโยธาธิการจังหวัดที่ดูแลเรื่องของผังเมืองเรื่องของการพัฒนาเมืองแล้วก็ได้งบประมาณจากสองแห่งนี้ครับมาโดยตลอดแล้วก็คิดว่าจากที่เราได้ทำมานั้นสะท้อนให้เห็นครับว่าอุดรธานีนั้นขยับในเรื่องของการพัฒนาเมืองไปอย่างเติบโตอย่างก้าวกระโดดเป็นอย่างมากในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาอย่างที่ทุกท่านเห็นครับในการปรับปรุงพื้นที่ต่างๆและก็ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือความร่วมมือกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับที่เขาเลือกอุดรธานีนั้นนะครับในการทำระบบไฟฟ้าลงใต้ดินและยังมีการขยายเพิ่มเติมไปในแต่ละปีงบประมาณด้วยซึ่งทางเทศบาลเองนั้นได้ทำข้อตกลงกันกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้ทั้งหมด สี่ ปีครับที่จะครอบคลุมในเขตเมืองชั้นในให้เต็มในพื้นที่ในถนนเส้นหลักรวมทั้งในส่วนของถนนเฉลิมพระเกียรติที่เราได้อีกหนึ่งกิโลซึ่งการไฟฟ้านั้นจะลงทุนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มโดยเทศบาลนั้นไม่ต้องสมทบอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เลือกอุดรธานีในการที่จะเป็นอีกเมืองหนึ่งครับที่จะพัฒนาเรื่องของระบบไฟฟ้าลงใต้ดินจากสี่เฟสที่เรามีและรวมทั้งถนนเฉลิมพระเกียรติที่ได้รับงบประมาณมาและก็ขยายเพิ่มเติมเข้าไปอีกให้ครอบคลุมในจากชั้นในไปถึงชั้นกลางนะครับรอบในเขตเทศบาลเลยทำให้นะครับในอนาคตต่อไปนะครับจะเห็นว่าอุดรธานีของเรานั้นจะพูดถึงเรื่องคำว่า Smart City ซึ่งอาจจะบอกว่านะครับไม่มีไฟไม่มีเสาไฟนะครับอยู่ตามในเมืองนั้นมันจะทำให้ศักยภาพของเมืองนั้นเปลี่ยนแปลงไปทั้งเรื่องของความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจทั้งเรื่องความสวยงามของภูมิทัศน์อีกทั้งได้ประโยชน์จากทุกคนกับคำว่า walkable city ก็คือสังคมแห่งการเดินและเกิดความสวยงามตามฟุตบาททางเท้าต่างๆแต่สิ่งที่ผมอยากกราบเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบก็คือแต่ละบ้านแต่ละเรือนต้องช่วยกันครับดูแลความสวยงามของอาคารผมเห็นตัวอย่างจากหลายๆเทศบาลครับที่นำไฟฟ้าลงใต้ดินแล้วแต่งหน้าร้านให้สวยงามสร้างความโดดเด่นนะครับของมุมต่างๆรวมทั้งในเรื่องของการจัดบาทวิถีฟุตบาทหน้าร้านต่างๆให้มีความสอดคล้องด้วยกันนั่นครับถึงจะเป็นเรื่องของการจัดทำเรื่องภูมิทัศน์แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนตอนนี้ทางเทศบาลเองเรากำลังพูดถึงเรื่องของ Smart Block ด้วยครับซึ่งเราจะกำหนดในพื้นที่นะครับย่านพาณิชยกรรมที่เดิมเนี่ยเรามีอยู่ก็คือแถวแถววงเวียน ห้าแยกน้ำพุนะครับที่เราจะทำเป็น smart block โดยให้หน่วยงานที่เป็นผู้ชำนาญการในเรื่องของการจัดทำนั่นก็คือเรื่องของอุดรชาร์เตอร์หรือกฎบัตรอุดรธานีในการมาออกแบบร่วมกันครับในการที่จะทำอาคารทำรูปแบบให้มันเป็น smart มีระบบ Wi-Fi ที่จะต้องเชื่อมต่อให้ในพื้นที่ต่างๆนั้นเข้าถึงในเรื่องของการสื่อสารอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายเรื่องของการจราจรความปลอดภัยอื่นๆครบถ้วนซึ่งเราได้วางแผนไว้แล้วแต่ตอนนี้นะครับสิ่งที่ทุกท่านกำลังเห็นก็คือในเรื่องของการจัดทำไฟฟ้าลงใต้ดินในเฟสแรกก็คือจากที่วงเวียนหอนาฬิกามาวงเวียนน้ำพุและก็เส้นวงเวียนน้ำพุไปถึงตรงสี่แยกศรีวิไลตรงถนนโพสีซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้เข้าไปตรวจสอบและดูในเรื่องของระบบสายไฟนะครับที่จะต้องนำลงตอนนี้นะครับ เชื่อมต่อสัญญาณไฟนะครับจากอยู่บนอากาศนะครับหรือตามเสานั้นลงไปอยู่ใต้ดินเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ในส่วนของสายสื่อสารซึ่งกำลังจะทยอยกันเอาลงเอาลงต่อมา แล้วก็สิ่งที่ท่านเห็นก็คือความสวยงามที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่ไม่มีเสาไฟไม่มีสายไฟมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในพื้นที่ที่เป็นต้นแบบของเราจากนั้นนะครับในปลายปี เดือนธันวามกรากุมภาก็จะมีการเซ็นสัญญาครับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จะทำอีกหนึ่งหนึ่งเส้นถนนเฉลิมพระเกียรติก็คือจากวงเวียนน้ำพุไปหาวงเวียนกรมหลวงประจักษ์และผ่านไปหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเส้นถนนทหารอีกเส้นหนึ่งที่ทำอย่างต่อเนื่องเสร็จแล้วงบประมาณของเทศบาลในปีนี้ก็เตรียมถ่ายโอนเงินงบประมาณไปให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จะต้องเตรียมประมูลในการก่อสร้างจากบริเวณหน้าสนามทุ่งศรีเมืองก็คือตรงบริเวณสามแยกนะครับถนนประจักษ์ ตัดกับถนนผ่านพร้าวหรือตรงแยกโรงหนังวิสต้าเก่านั่นเองครับยาวไปจนถึงวงเวียน หอนาฬิกาก็จะเชื่อมโยงจากวงเวียนหอนาฬิกาไปถึงเฟสแรกไปหาวงเวียนน้ำพุวงเวียนน้ำพุไปถนนโพสีนะครับแล้วก็วงเวียนน้ำพุไปที่วงเวียนกรมหลวงประจักษ์เสร็จแล้วก็ไปถึงนะครับหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนั่นคือเฟสแรกครับที่เราจะเห็นในความคืบหน้าในปีหน้าและปีนี้นะครับแล้วก็เราจะเห็นความชัดเจนของความสวยงามนะครับนั่นคือเรื่องแรกที่ผมอยากจะมาคุยครับทุกท่านได้รับทราบส่วนเรื่องที่สองมีเรื่องอะไรบ้างก็จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเดี๋ยวเรามาคุยกันครับว่าในอีกโครงการหนึ่งนั้นจะอยู่ที่ไหนและเราทำอะไรบ้างครับ
ที่นี่คือ ไทยซิตี้ เมืองที่แสนสงบสุข ก็อย่างที่พวกคุณเคยเห็นกันในหนัง ที่นี่เกิดโรคระบาด และใช่แล้ว พวกเราคือผู้รอดชีวิต กฎของการรอดชีวิตที่นี่คือ ห้าหยอ ยอที่หนึ่ง อย่าแหย่สุนัขให้โมโห ยอที่สอง อย่าเหยียบหางหัวขาให้สุนัขตกใจ ยอที่สาม อย่าแยกสุนัขที่กำลังกัดด้วยมือเปล่า
Run.
ยอที่สี่ อย่าหยิบจานข้าวหรือเคลื่อนย้ายอาหารขณะที่สุนัขกำลังกินอาหาร ยอที่ห้า อย่ายุ่งเข้าใกล้สุนัขที่ไม่รู้จักหรือไม่มีเจ้าของ
เพราะชีวิตไม่มีตัวแสดงแทน ดูแลและป้องกันตัวคุณรวมถึงสัตว์ที่คุณรัก โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เมื่อสุนัขมีอายุ สองถึงสาม เดือน และฉีดเป็นประจำทุกปี ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครอุดรธานี ห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตชาวอุดร
ห้าป หนึ่งข ปที่หนึ่ง ปิด ปิดฝาภาชนะให้มิดชิด ป้องกันการวางไข่ เลี่ยงการใส่เสื้อผ้าสีมืด กางมุ้งและติดมุ้งลวดเพื่อป้องกันยุงกัด ปที่สอง เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำในแจกันทุกๆ สี่ถึงห้า วัน ใส่ทรายอะเบทในภาชนะที่ไม่สามารถเปลี่ยนน้ำได้ ปที่สาม ปล่อย ปล่อยปลาที่สามารถกินลูกน้ำยุงลายได้ เช่น ปลาหางนกยูง ปลานิล และปลาแกมบูเซีย ปที่สี่ ปรับปรุง ปรับปรุงสถานที่โดยรอบ ภาชนะที่มีน้ำขังให้นำไปเป็นภาชนะสำหรับปลูกต้นไม้ แต่ถ้าเป็นแอ่งน้ำตามธรรมชาติ เช่นโพรงไม้ ก็ให้นำดินมาใส่ เพื่อไม่ให้มีน้ำขัง ปที่ห้า ปฏิบัติ ปฏิบัติทุกๆข้ออย่างสม่ำเสมอทุกๆสัปดาห์ และข้อสุดท้าย ขัด ใช้ผ้าหรือแปรงขัดไข่ยุงลาย แล้วทิ้งน้ำที่ขัดล้างลงบนพื้นเพื่อให้ไข่แห้งตาย ปลอดภัยและห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกได้แล้ว
ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครอุดรธานี ห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตชาวอุดร
รู้สึกว่า ช่วงนี้ออฟฟิศของเราเนี่ยดูแปลกๆไปนะ
Yo te traigo esta bomba, esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Puerto Rico, bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, de Cupey Alto y los Mejía en Vega Baja. Que dice, ¡sí! Bomba, bomba está presente.
ดูดี มีออร่า ดูดีมีออร่าแค่กลับมารักษาสุขภาพ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครอุดรธานี ห่วงใยใส่ใจคุณภาพชีวิตชาวอุดร
แหมดูโฆษณาครั้งนี้สวยหล่อครับ โดยการออกกำลังกายนะครับ อย่าลืมนะครับ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนนั้นสุขภาพแข็งแรงมาออกกำลังกายกันนะครับ ทางเทศบาลเองได้ตั้งเป้าหมายของเอ่อเมืองอุดรธานีไว้ที่คำว่า Healthy City หรือเมืองเมืองแห่งสุขภาพ ซึ่งทุกท่านก็เห็นครับว่าเรากำลังพัฒนาสวนสาธารณะไปต่างๆ เยอะแยะมากมาย เพื่อเป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายให้กับทุกๆคน นั่นคือส่วนหนึ่งในการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับของเมืองให้รองรับกับ ทุกๆคนทุกเพศทุกวัย โดยตั้งเป้าหมายว่าจากบ้านนะครับ เอ่อที่ทุกคนอยู่อาศัยนั้นจะต้องเข้าถึงจุดในพื้นที่ที่สามารถออกกำลังกายได้ไม่เกิน ห้า นาที เพราะฉะนั้นเราจึงทำสวนสาธารณะให้ได้ทั้ง สี่ มุมเมือง ตอนนี้ได้ สาม มุมเมืองแล้วนะครับ อีกมุมเมืองหนึ่งก็คือที่บริเวณหนองขอนกว้าง ซึ่งเราจะสร้างในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ติดตามกันดูนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะได้มีสวนสาธารณะสวยๆที่อยู่กลางเมือง แล้วก็เยอะมากกว่าเมืองต่างๆ ซึ่งทุกที่นั้นอาจจะอิจฉาเราก็ได้ครับ เพราะว่าบางแห่งนั้นอาจจะมีสวนสาธารณะอาจจะไกลออกนอกเมือง หรือบางทีสวนสวนสาธารณะนั้นมีแค่ที่เดียวที่อยู่กลางเมือง แต่ของเรานั้นมีเยอะแยะมากมาย เรายังต้องไปปรับปรุงอีกเยอะแยะมากมายครับ ที่เราจะต้องของงบประมาณจากส่วนกลาง แล้วก็มีการปรับปรุงเพื่อให้ทุกคนนั้นมีความสุขกับพื้นที่ต่างๆ ที่เป็นพื้นที่สวนสาธารณะ นอกจากหนองคอนกว้างแล้ว หนองใหญ่ หนองเหล็กอีกนะครับ แล้วก็รวมทั้งหนองเตาเหล็กด้วยครับ เอาละครับที่ผมมาพูดถึงเรื่องนี้วันนี้ผมก็มาพูดถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันก็คือการปรับปรุงถนนซอยประชาสันติ หลายท่านบอกว่าเฮ้ยซอยประชาสันติอยู่ตรงไหนก็เส้นจากตรงสี่แยกซอยกำนันนะครับถ้าเกิดเราออกมาจาก ตัวเมืองครับไปถึงสี่แยก ซอยกำนันเราเลี้ยวขวาไปนั่นคือซอยประชาสันติผ่านไปถึงวัดธรรมเสนาเลี้ยวซ้ายยาวตลอดไปจนถึงนะครับบ้านม่วงนะครับแล้วก็ทะลุออกบายพาสเส้นนี้เป็นเส้นที่ทุกคนนั้นใช้กันเยอะมากเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ของชุมชนต่างๆอย่างหนาแน่นนะครับทั้งเก่าจานนะครับทั้งอีกหลายๆชุมชนชุมชนบ้านม่วงอีกนะครับแล้วก็อีกหลายๆชุมชนที่คนใช้รถผ่านเส้นนี้มาซึ่งแต่เดิมนั้นความจริงเรามีถนนคอนกรีตแล้วครับแต่ว่าด้วยสภาพของเก่าแล้วก็เรายกฐานะจากแต่ก่อนนั้นเป็นสุขาภิบาลหนองบัวซึ่งเรารับถ่ายโอนมาแล้วก็สภาพทรุดโทรมทั้งท่อระบายน้ำแล้วก็ถนนเราเปลี่ยนใหม่รีโนเวทใหม่ จัดรูปแบบใหม่ให้สวยงามโดยเฉพาะยิ่งจะยกนะครับท่อระบายน้ำให้สูงขึ้นแล้วก็จัดทำท่อให้ขนาดใหญ่ขึ้นรวมทั้งวางบ่อพักต่างๆให้มีมาตรฐานจากนั้นเราก็จะปูยางแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับเป็น พื้นสีดำสวยงามนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ผ่านไปผ่านมาแล้วก็สะดวกในการที่จะเดินทางทั้งระบาย รถออกจากนอกเมืองแล้วก็เข้าเมืองมาด้วยแต่ตอนนี้ต้องขอกราบอภัยทุกๆท่านนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นอุปสรรคในการเดินทางเนื่องจากว่าการวางแผนและก็การออกแบบรวมทั้งในเรื่องของผู้รับเหมาเองก็คงจะทำยากลำบากนะครับเพราะว่าเป็น ซอยขนาดเล็กไม่ก็ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากจนเกินไปแต่ว่ารถสวนทางได้แค่สองเลนนะครับแล้วก็ที่วิธีการทำก็คือเขาต้องทำบ่อพักก่อนพอบ่อพักเสร็จแล้วเขาต้องยกระดับเผื่อที่จะปูแอสฟัลติกนะครับที่จะปูให้มันมาเสมอกับฟุตบาทเพราะฉะนั้นทางช่องทางต่างๆนะครับหรือว่าบ่อพักต่างๆต้องฝากระมัดระวังด้วยนะครับเวลาเดินทางมาโดยเฉพาะยิ่งก่อนตอนกลางคืนผมก็พยายามที่จะเน้นกับผู้รับเหมาอยู่ครับว่าให้ผู้รับเหมานั้นได้ตรวจสอบแล้วก็มีป้ายบอกสัญญาณหรือเตือนหรือถ้าเกิดทำทางเบี่ยงอะไรก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของผู้รับเหมาซึ่งทางเทศบาลเองก็จะให้ช่างควบคุมงานไปคอยตรวจสอบอยู่เสมอๆผมมั่นใจครับว่าในโครงการนี้จะทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและก็แก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนต่างๆที่ทุกคนนั้นอาจจะบ่นว่าถนนทรุดนะครับถนนบิดเบี้ยวนะครับแล้วก็ทางไม่ดีท่อระบายน้ำปัญหาน้ำท่วมต่างๆจะหมดสิ้นไปแล้วก็ ถือว่า เราทำเสร็จแล้วก็คงมีความยั่งยืนในการที่จะจัดระบบต่างๆในการที่จะเดินทางของพี่น้องประชาชนจากนั้นนะครับยังไม่พอครับในปีนี้นะครับเราได้ตั้งงบประมาณไว้นะครับในการที่จะปูยางทั้งเมืองครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเครื่องจักรของเทศบาลแล้วซื้อวัสดุมานะครับแล้วก็เรามาดำเนินการเองก็จะประหยัดกว่าที่ผู้รับเหมาจะดำเนินการ โดยใช้งบประมาณครับของเทศบาลแต่ว่าเราจะเป็นการดำเนินการเองโดยใช้เครื่องจักรเครื่องมือก็จะประหยัดงบประมาณไปอีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เพิ่มพื้นที่ในการดำเนินการต่อไปนั่นคือโครงการที่ทางเทศบาลอยากจะทำให้การจราจรในเขตเมืองเกิดความคล่องตัวและเกิดความสวยงามหลายท่านก็อาจจะบอกครับว่าเส้นนี้ทำไมลาดยางเส้นนี้เป็นคอนกรีตคอนกรีตเนี่ยเก่าแล้วบางทีทรุดบางทีอะไรต่างๆมีปัญหาต่อไปจะเรียบร้อยทั้งหมดโดยเราพยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานให้อุดรธานีนั้นนะครับเป็นเมืองหลักที่มีถนนมีความสะอาดมีความสวยงามแล้วก็ต้องบอกครับว่าผังเมืองของอุดรนั้นมีแต่คนชื่นชมเพราะว่าเพราะว่าถนนแต่ละเส้นนะครับเป็นเส้นที่สะดวกในการที่จะเดินทางและเรามีการวางผังเมืองที่สวยงามในยุคที่ก่อนการก่อสร้างนั้นนะครับโดยใช้หลักในเรื่องของการจัดทำเป็นบล็อกนะครับมีแนวทิศเหนือทิศใต้ออกตกที่ชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปตอกซอกซอยต่างๆง่ายนั่นคือผังเมืองที่อยู่ในยุคปัจจุบันที่วางแผนเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดฟุตบาทสวยฟุตบาทกว้างประชาชนมักจะใช้พื้นที่ต่างๆมาเป็นการค้าการขายแต่ว่าเทศบาลก็อารมณ์อร่วยครับแต่ว่ายังคงต้องเป็นทางเดินที่ทุกคนนั้นสามารถที่ใช้ประโยชน์โดยส่วนรวมได้นั่นคือสิ่งที่พวกเราพยายามที่จะอยากให้สังคมของเราเกิดการยินยอมรับซึ่งกันและกันแล้วก็ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าแต่ว่าก็ต้องให้สิทธิ์ของผู้ที่จะต้องใช้สิทธิ์ในการเดินทางเท้าหรืออื่นๆด้วยเช่นเดียวกันรวมทั้งเรื่องของการจราจรที่อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านให้ช่วยกันนะครับระมัดระวังแล้วก็ดูเรื่องของการจราจร ที่ไม่ทำให้คนอื่นนั้นเสียสิทธิ์รวมทั้งเรื่องของการจอดขวางเอาสิ่งของมาวางไว้ตามฟุตบาททางเท้านะครับหรือการจอดซ้อนคันนั้นก็คงจะทำให้ รถติดหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นนะครับเกิดปัญหาขึ้นแต่ถ้าเกิดท่านรักษากฎวินัยระเบียบจราจรผมเชื่อครับว่าจราจร ที่ติดขัดนั้นจะลดลงมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนผมเชื่อมั่นอย่างนั้นเอาละครับวันนี้ผมก็มีโอกาสมาพบปะกับท่านในรายการสร้างบ้านแปลงเมืองอยากให้ทุกท่านครับใช้เวทีแห่งนี้ใช้กระบอกเสียงแห่งนี้นะครับที่จะเล่าสู่กันฟังรวมทั้งท่านอาจจะมาเสนอแนะให้กับกับผมผ่านทางเพจของผมอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณหรือเพจเทศบาลนครอุดรธานีหรือโทรศัพท์มาหาทางเทศบาลเพื่อที่จะเสนอแนะแล้วก็ให้ข้อแนะนำเพื่อพัฒนาอุดรธานีของเราบ้านของเราเมืองของเราและก็เป็นของเราทุกๆคนด้วยเอาละครับวันนี้ผมนายกเทศมนตรีอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนายกของทุกท่านนะครับที่เรามามีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยกับทุกท่านนะครับก็ขอฝากนะครับในเรื่องราวต่างๆที่ผมเล่าสู่กันฟังแล้วก็ในโอกาสหน้ามีเรื่องอะไรดีๆเรามาพบกันใหม่แล้วก็ผมจะมีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังรวมทั้งเรื่องของนะครับที่เราได้เป็น ไมซ์ ซิตี้ นั้นมันจะมีประโยชน์อย่างไรแล้วในอนาคตต่อไปนะครับเราจะมีโอกาส ที่อุดรธานี จะเป็นเมืองแห่งพืชสวนโลกในอนาคตต่อไปหรือไม่ และเดี๋ยวเรามาพบกันในโอกาสหน้า วันนี้ผมขอ ขอพบปะกับท่านเพียงแค่นี้ก่อน ไว้โอกาสหน้ามาเจอกันครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเทศกาลที่จะถึงนี้ก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และมีความสุขกันทุกคนครับ แล้วผมอิทธิพลติวัฒนสุวรรณจะดูแลทุกท่านอย่างมีความสุข แล้วก็พวกเรามาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ